<laughs> มื้อนี้จะเป็น อุ้ย ระบบ <laughs> เอ ไอ นี่สุดยอดอีหลีพี่น้อง <laughs> จั่งแม่นเพิ่นเก่งคัก เออ ข้อยเข้าไปเบิ่งการแจ้งเตือนของเพิ่น เอ่อ ว่าเขาเข้าไปเบิ่ง เอ่อ เบิ่งข้างในเนาะมันเป็นหยังว่าซั้น เออ เพิ่นนั่นเพิ่นล็อก เพิ่นล็อก <laughs> ข้อยไว้ เพราะว่าหยังเพิ่นบอกฮอดวันที่ว่าข้อยน่ะ เออ ไปอั่น เอ่อคลิปข้อยมันติดต้นฉบับหน่อยว่าซั้นเออข้อยไปเอาคลิปเขามาลง แล้วก็ดัดแปลงไปนิดหน่อย ดัดดัดแปลงเอา เอ่อเปลี่ยนแปลงไปนิดเดียว เราเขาก็ระบบเขาจะบอกเลยว่า เรา เอ่อ ติด คลิปที่เราลงน่ะมันติดต้นฉบับหน่อย เขาก็เลยบ่ให้เราผ่าน เขาก็เลยล็อกข้อยไว้ บอกแจ้งบอกฮอดว่า <laughs> วันที่เท่าใด <laughs> โอ้ยคันแม่นนั่นคันแม่นว่าอั่น <laughs> คันแม่นว่าเราไปอั่นไอ้ถูก <laughs> ไปถูกไปถูกพิจารณาเออพิพากษา ก็สิเป็นจำก็เป็นการว่าจำนนด้วยหลักฐานล่ะพี่น้อง เพิ่นบอกวันที่สิบหก วันที่สิบหกกรกฎาคม คศคริสตศักราชสองพันยี่สิบสี่โอ้ยพี่น้องเออ บอกฮอดเวลาพร้อม ว่าเราเอาคลิปนี้อั่นมาลงตอนไหนวันที่เท่าใดแหมบอกเบิดบอกรายละเอียดคัก แล้วก็ว่าอั่นต้นฉบับเรามันน้อย ก็คือเขาก็ยอมรับโดยศิโรราบนั่นล่ะ เออ เขาก็เลยล็อกล็อกเอ่อโปรไฟล์การสร้างอั่นคลิป ยาวข้อยไปเพิ่นเลยล็อกไว้เพิ่นบ่ให้ข้อยผ่าน ได้นอกนั้นข้อยได้เบิด ได้เอ่อ คุณก็สามารถลงคลิปเรียวเอ่อข้อความภาพนิ่งโบนัสอิหยังนั่นพวกดาวพวกอิหยังนี่ล่ะเออ โปรแกรมสมาชิกหยังนี่ได้เบิด เพิ่นล็อกไว้แต่อันเดียวนั่นล่ะเพิ่นทำโทษ <laughs> บ่รู้ว่าเพิ่นจะมื้อใดอีกโดนปานใดเพิ่นจั่งมาจั่งจะมาปลดล็อกให้เราพี่น้องเอ้ย นั่นล่ะอันนี้ล่ะก็คือเป็นตัวอย่างอยากจะมาแชร์ให้พี่น้อง ที่คิดว่าไอ้ เฮาเฮ็ดไปแล้วมันสิเป็นจั่งใดเออเฮาก็มันเสียเวลาเฮาพี่น้องแทนที่เฮาจะได้มีรายได้เออผ่านไปเบิดแล้วอั่นคลิปยาวเฮาได้มาเด้อมันจะเหรียญจะวิ่งดีมากเลยเด้อพี่น้องอืมเหรียญจะได้เยอะมาก แต่ว่าเฮาก็อด อดทน อดทนเฮ็ดเฮ็ดคือเก่าแม่นแม่นเพิ่นบ่ให้เพิ่นทันได้ปลดล็อกให้อะคลิปยาวก็เฮ็ดคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องเฮ็ดเดี๋ยวเพิ่นมาปลดล็อกให้เดี๋ยวเฮาก็เฮาก็ได้เองค่ะ ไก่คลิปนี้ก็มา แชร์ให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะว่ามันเป็นจังใดเพิ่นผู้ใดอยากไอ้เฮ็ดนั่นก็มาฟังคลิปนี้ให้จบซะก่อนเด้อว่า สมควรที่จะทำหรือไม่เด้อค่ะคันคิดว่าคลิปนี้มันมีประโยชน์เนาะมีสาระก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่เด้อค่ะ